กับ Splendor TC เจ็ด จี นะครับเพื่อนสมาชิกส่งมาให้จัดการ ใหม่นะครับ มันไม่ค่อยจะนิ่งเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Big Launcher Home Square Launcher อะไรมัน ไซส์มันไม่พอดีกับจอนะครับผม อันนี้ตอนตอนนี้ก็เลยลงใหม่นะครับ เอา Home Screen แบบนี้มาใส่นะครับ ตรงนี้ผมพยายามจะปรับขนาดนะให้มันโชว์วันที่นะครับ แต่มันมันปรับไม่ได้ละ มันได้เท่านี้ นะครับ แล้วก็เอา shortcut มาใส่ไว้ข้างหน้า สาม ตัวนะครับ จะมี Zello แล้วก็มี Setting ของ Android นะครับ แล้วก็มี Setting ที่เหมือนกับ Setting ของ Splendor นะครับ มาโชว์ไว้ข้างหน้านะครับ หน้าจอ Zello ก็จะประมาณนี้ นะครับ มันไม่สามารถทำให้มันใหญ่กว่านี้ได้นะครับ เนื่องจากว่ามัน ถ้าเกิดเราทำให้มันตรงนี้มันเต็มจอเนี่ย ไอ้ไอ้ คำสั่งของหน้า Zello มันก็จะขาดขาดเกินเกินอ่ะนะครับ มันจะไม่ครบด้วย แล้วก็บางอันมันมาซ้อนกันนะครับ มันก็ไม่สามารถจะทำให้มันพอดีได้นะครับ ตัวคูณ กับตัวพิกเซลมันไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็สามารถใช้งานได้นะครับ มองหน้าจอเห็นชัดอยู่นะครับ แล้วก็ cursor ต่างๆเลื่อนได้ นะครับ ปกติ นะครับ ประเด็นคือเราต้องการให้ cursor มันขยับวิ่งได้ทั่วทั้งจอนะครับ อย่างเงี้ยเราสามารถเข้าไปปรับตั้งอะไรได้นะครับ แล้วก็ พยายามปรับไซส์ให้ตัวอักษรหรือตัวหนังสือมันสามารถ มองเห็นได้นะครับ อ่าก็ถือว่าใช้งานได้ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป หน้าจอก็ครบนะครับ ฟังก์ชันในการกดครบ นะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกามาโชว์อยู่หน้าจอนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นแบบนี้ ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ TC เจ็ด จี นี่ เออ launcher มันไม่ค่อยพอดีอ่ะ นะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะลองให้เพื่อนสมาชิกไปลองทดสอบใช้ดูนะครับ